วันนี้เรา Delivery ในซอยนะ อุดหนุนกันได้นะครับ 0883071439 Delivery ในเมืองเลยนะครับ อ้าวไม่ไปสมโภชต่อล่ะ วิ่งไปดิ <laughs> เดี๋ยวเราจะตามติดเซเลบนะครับ อันนี้เราส่งในซอย เราเริ่มต้นจากในซอยก่อนนะเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่มเดินสายส่งตามในเมืองต่างๆ ประมาณ30 เจ้านะคะ ทุกวันพระวันโกน ก็จะมีแผนกร้อยแผนกส่งแผนกขาย แผนกเก็บดอกไม้นะคะ